นี่เลยค่ะทุกคนมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้วก็คือจากคลิปก่อนๆคือด้วยความที่หมีสั่งกล่องข้าวมาทุกคนสั่งมาเป็นสองแบบก็คือแบบแบบแรกที่หมีรีวิวบ่อยๆเลยก็คือเป็นแบบวงกลมแต่มีอีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้ค่ะทุกคนเป็นแบบเซตที่มาพร้อมกระเป๋าแบบนี้เลยเป็นกล่องข้าวที่มาพร้อมเซตกระเป๋าแบบนี้มีกล่องข้าวมาให้สองกล่องก็คือกล่องแรกจะแบ่งเป็นสามช่องการใช้งานแบบนี้ทุกคนแต่ตัวนี้คือสามารถเอาช่องแบ่งออกได้ถ้าเราไม่ต้องการมาพร้อมช้อนแล้วก็ส้อมค่ะทุกคนแล้วก็ถ้วยน้ำจิ้มที่มีความมินิมอลมินิใจมาให้ด้วยหนึ่งถ้วยทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งกล่องด้านล่างเป็นกล่องที่เป็นกล่องสามช่องแบ่งแบบยาวๆแบบนี้ค่ะทุกคนก็คือเหมือนเดิมสามารถเอาช่องแบ่งออกได้เรื่องที่จะมาเล่าวันนี้ก็คือน้องมาพร้อมความน่ารักมินิมอลและกระเป๋าก็คือสีสะอาดสวยมีซิปเป็นกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าเก็บอุณหภูมิด้วยค่ะทุกคนซื้อมาแล้วก็ไม่กล้าใช้ค่ะทุกคนเพราะว่ากลัวน้องจะเปื้อนแล้วก็เลอะใครที่เป็นเหมือนกันบ้างค่ะทุกคนหรือใครที่ยังมองหาแล้วอยากได้เซ็ตกระเป๋าห่อข้าวแบบนี้ไปใช้งานจริงๆเดี๋ยวหมีจะแปะพิกัดไว้ให้แต่ส่วนตัวยังไม่กล้าใช้ค่ะทุกคน